สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องเชื้อ บีที หรือ Bacillus thuringiensis นะครับที่ใช้ในการกำจัดหนอนซึ่งพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับใช้เชื้อ บีที ในการกำจัดหนอนมีเพื่อนๆท่านหนึ่งถามมาประมาณสัก4 สัปดาห์เนี่ยประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วนะครับพอดีไม่มีเวลาทำคลิปให้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเชื้อ บีที กำจัดหนอนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียข้อจำกัดยังไงบ้างและวิธีใช้เนี่ยหนอนช่วงไหนใช้กำจัดหนอนช่วงไหนดีที่สุดและถ้าโตเต็มวัยเนี่ยจะใช้ได้ไหมไปดูในคลิปนี้กันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่จะกล่าวในวันนี้นะครับก็คือจากกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมวิชาการเกษตรนะครับ มาดูกันว่าเชื้อ บีที เนี่ยคืออะไรนะครับ เชื้อ บีที เนี่ยชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อว่า Bacillus thuringiensis ซึ่งในคลิปนี้ผมจะขอเรียกย่อว่า บีที แล้วกันนะครับ เชื้อ บีที เนี่ยเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ มีอยู่ในดินปะปนอยู่กับเศษใบไม้เศษซากพืชขยะมูลฝอยข้าวเปลือกข้าวสารพวกนี้นะครับแม้กระทั่งในบ่อน้ำก็มีเชื้อ บีที นะครับ เชื้อลักษณะของเชื้อ บีที เนี่ยจะมีลักษณะเป็นท่อนเหมือนท่อนไม้ที่เราตัดนะครับ แล้วก็ภายในท่อนไม้เนี่ยจะมีสปอร์สร้างขึ้นเรียกว่าเอนโดสปอร์ ภายในสปอร์เนี่ยจะสร้างผลึกชนิดหนึ่งเป็นผลึกโปรตีนขึ้นมาผลึกชนิดนี้แหละครับเมื่อแมลงกินเข้าไปแล้วเมื่อแมลงกิน บีที เข้าไปแล้วเนี่ยทำให้แมลงได้รับพิษจากผลึกโปรตีนชนิดนี้นะครับขอย้ำนะครับ บีที ในธรรมชาติเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มากแล้วก็ผลึกโปรตีนที่สร้างขึ้นมาก็มีความแตกต่างกันมีพิษเฉพาะเจาะจงต่างกันด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะรูปร่างของเชื้อ บีที ที่นำมาจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ความยาวของแท่งเนี่ยนะครับของ บีที เนี่ยยาวประมาณนะครับ 1.0 ถึง 3 ไมครอนและความกว้าง 0.5 ถึง 0.8 ไมครอนนะครับ ภายในพวกนี้เนี่ยจะสร้างสารพิษก็คือผลึกโปรตีนที่ผมกล่าวมาเนี่ยผลึกนี้นะครับมีสารพิษชื่อว่า delta endotoxin นะครับมีรูปร่างเป็นผลึกคล้ายผลึกแป้งขนมเปียกปูนที่เรากินขนมเปียกปูนเนี่ยเป็นแบบนั้นนะครับตัดหัวตัดท้ายแบบนั้นนะครับ พอสร้างสปอร์เสร็จนะครับสร้างสารพิษเสร็จเรียบร้อยแล้ว เซลล์พวกนี้เนี่ยนะครับเชื้อ บีที พวกนี้ก็จะแตกตัวออกมาพอแมลงกินเข้าไปเนี่ยมันก็จะรับสารพิษจาก อัลฟาเอนโดท็อกซินตัวนี้ซึ่งอยู่ในเชื้อ บีที นั่นเองนะครับมาดูกันว่าเชื้อ บีที ในปัจจุบันนี้เนี่ยมีชนิดไหนกันบ้างนะครับ ในตลาดบ้านเรานะครับมีเชื้อ บีที เนี่ยอยู่ประมาณ3ชนิดอยู่3สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์แรกก็คือ Bacillus thuringiensis สายพันธุ์ไอซวายสายพันธุ์นี้นะครับควบคุมหนอนใยผักหนอนกระทู้หอมหนอนจอสมอฝ้ายหนอนแปะส้มนะครับ 2. พวกสายพันธุ์เคอร์สตากี้ใช้ควบคุมหนอนใยผักหนอนกระทู้หอมหนอนเจาะสมอฝ้ายหนอนแปะใบส้ม สายพันธุ์ที่3นะครับสายพันธุ์เจเนบิโอนิสนะครับใช้ควบคุมด้วงหมัดผักนะครับบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอยู่3สายพันธุ์นี้เป็นหลักนะครับ เชื้อ BT ในท้องตลาดเนี่ยปัจจุบันนี้ที่เราใช้เนี่ยมีกี่แบบนะครับไปดูกัน ปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรจะเห็นเชื้อ BT เนี่ยมีอยู่2แบบส่วนใหญ่ในตลาดบ้านเรานะครับ ด้านขวามือเนี่ยที่ผมเขียนว่าขยายก่อนใช้นะครับเพราะว่าเป็นเชื้อแบบผงพี่น้องเกษตรกรจะต้องนำไปขยายซึ่งจะพูดใน ช่วงถัดไปนะครับ ไปขยายแล้วก็นำไปใช้ถึงจะถูกแต่ว่าถามว่าไม่ขยายใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันแต่กว่าเขาจะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเนี่ยและก็มีประสิทธิภาพเนี่ยใช้เวลานานนั่นเองแต่ถ้านำไปขยายเนี่ยมันจะมีชีวิตแล้วก็มันจะมีประสิทธิภาพเวลานำไปใช้นั่นเองนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็คือแบบที่ใช้ได้เลยคือแบบเป็นน้ำนะครับ เมืองนอกส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบเป็นน้ำก็มีแบบผงก็มีแต่เมืองนอกเนี่ยก็นิยมแบบน้ำนะครับ แบบน้ำในประเทศไทยก็มีแบบนี้นะครับจะนำไปขยายต่อก็ได้หรือจะนำไปใช้เลยส่วนใหญ่จะนำไปใช้เลยนะครับ เพราะการขยายต่อเนี่ยจะมีงานวิจัยให้พูดช่วงท้ายว่ามันดีหรือเปล่านะครับ สรุปในเมืองไทยก็มีแบบผงสามารถขยายแล้วก็แบบน้ำเนี่ยแบบใช้ได้เลยนะครับมีอยู่2แบบ เชื้อ BT เนี่ยมีกลไกทำลายหนอนอย่างไรบ้างไปดูกันนะครับ การทำลายหนอนของเชื้อ BT นะครับลักษณะอย่างแรกที่จะต้องจำไว้เลยนะครับ หนอนจะตายได้ก็แต่เมื่อหนอนกินเชื้อ BT เข้าไปทางปากแล้วก็เข้าไปในกระเพาะนะครับ พอมันเข้าไปในกระเพาะแล้วน้ำย่อย ของหนอนพวกนี้นะครับจะไปย่อย ตัวแบคทีเรียพอมันย่อยเสร็จแล้วปั๊บมันก็จะแตกผลึกโปรตีนออกมาซึ่งโปรตีนนั้นเนี่ยเป็นโปรตีนพิษหรือสารพิษในตัว BT นะครับ สารพิษพวกนี้จะทำให้ผนังกระเพาะของพวกหนอนแมลงพวกนี้นะครับแตกออกแล้วก็พวก BT เนี่ยเป็นเซลล์สปอร์พวกนี้มันก็จะซึมเข้าไปบริเวณส่วนช่องว่างผนังเซลล์ต่างๆภายในกระแสเส้นเลือดของพวกตัวหนอนแมลงนะครับทำให้โลหิตเป็นพิษนะครับแล้วก็อาการที่แสดงออกบนตัวหนอนก็คือหยุดกินอาหารเชื่องช้าไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าแล้วก็ตายในที่สุดพอมันตายเนี่ยมันจะมีลักษณะสีน้ำตาลดำ อ่อนนุ่มและมีกลิ่นเหม็นมากนะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ลักษณะของพวกเชื้อแบคทีเรียเลยนะครับถ้าเขาทำลายแมลงแล้วถ้ามันตายนะครับถ้าเขาทำลายหนอนแมลงนะมันตายเนี่ยนะครับมันจะมีกลิ่นเหม็นก็คล้ายๆกับพวกแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุโรคพืชถ้าพี่น้องเกษตรกรสังเกตดูนะครับ ถ้าเชื้อสาเหตุโรคพืชที่เป็นพวกแบคทีเรียเป็นทำลายพืชเนี่ยเราไปจับดูเนี่ยมันจะเป็นเยิ้มๆและไปดมดูมันจะมีกลิ่นเหม็นมากอันนี้เป็นลักษณะของแบคทีเรียทำลายหนอนก็มีกลิ่นเหม็นทำลายพืชก็มีกลิ่นเหม็นเช่นเดียวกันนะครับ มาดูว่ากรมวิชาการเนี่ยเขาอธิบายเรื่องการกำจัดหนอนแมลงเนี่ยของเชื้อ BT ได้ยังไงนะครับ หลักการเดียวกันนะครับถ้าหนอนจะตายต้องกินเชื้อ BT เข้าไปในปากเข้าไปในกระเพาะเท่านั้นนะครับ แล้วก็เชื้อ BT เนี่ยสามารถทำลายหนอนของแมลงเนี่ยนะครับจะทำลายในช่วงตัวอ่อนของหนอนแมลงได้เท่านั้นเช่น ในช่วงตัวหนอนหรือลูกน้ำยุงลายนะครับและไม่สามารถทำลายระยะที่เป็นไข่หรือตัวเต็มวัยได้นะครับยกเว้น BT บางสายพันธุ์จะได้ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของด้วงปีกแข็งบางชนิดนะครับแต่บ้านเราจะไม่ค่อยมีพวกนี้นะครับ พอแมลงกินเชื้อ BT เข้าไปเนี่ยก็หลักการเดียวกันมันก็จะย่อยสลายก็ผลึกโปรตีนเนี่ยที่อยู่ในตัว BT เนี่ยก็จะออกมาทำให้กระเพาะเป็นพิษนะครับ ทำให้ภาวะความเป็นกรดเป็นด่างในกระเพาะเนี่ยผิดเพี้ยนไปนะครับหนังกระเพาะก็จะถูกทำลายแมลงก็ไม่สามารถกินอาหารได้กระบวนการที่จะทำให้แมลงตายเนี่ยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันแมลงถึงจะตายนะครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่จำลองขึ้นมาว่าหนอนน่ะกินเชื้อ BT เข้าไปนะครับมันจะเป็นยังไงพอมันกินเข้าไปแล้วใช่ไหมครับมันจะปล่อยน้ำย่อยมาตามที่ผมกล่าวมาแล้วก็ผลึกโปรตีนก็จะแตกออกมาทำให้เซลล์ผนังเซลล์เนี่ยมันแตกแล้วมันตายนะครับ ทีนี้พอผนังเซลล์แตกเนี่ยเชื้อ BT เนี่ยก็จะเข้าไปแทรกซึมตามเซลล์ต่างๆทำให้เป็นพิษหนอนในที่สุดก็จะตายลงนะครับ อันนี้เป็นภาพของต่างประเทศนะครับที่เขาทำไว้เนี่ยก็คือใน BT ในข้าวโพดกับ BT ในฝ้ายนะครับหนอนมันกินเข้าไปแล้วมันก็จะถูกโปรตีนที่เป็นพิษของ BT เนี่ยนะครับทำให้ผนังเซลล์มันแตกตามกระบวนการนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นภาพลักษณะของเชื้อ BT และหนอนที่ถูก BT ทำลายนะครับด้านซ้ายมือนะครับ กลมๆสีขาวๆเนี่ยเป็นสปอร์ของพวก BT นะครับแล้วก็ เป็นรูปขนมเปียกปูนเนี่ยเป็นผลึกโปรตีนผลึกคริสตัลนะครับ ของผลึกโปรตีนของเชื้อ BT อันนี้เป็นผลึกพิษนะครับ ด้านขวามือเนี่ยหนอนที่ตายเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยตายด้วยเชื้อ BT จะมีลักษณะเหม็นอันนี้เป็นลักษณะของ BT ที่เข้าไปทำลายหนอนนะครับ มาดูอัตราการใช้เชื้อ BT กันบ้างใช้ยังไงนะครับ อัตราการใช้เชื้อ BT นะครับทั้งชนิดน้ำและชนิดผงมีอัตราชนิดใช้ต่างกันนะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์ไอซาวายหรือพวกเคอร์สตักกี้นะครับสองสายพันธุ์นี้ไอซาวายเคอร์สตักกี้นะครับ อัตราการใช้ 20-80 กรัมหรือ cc ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ พ่นลงพืชนะครับประมาณ 5-7 วันครั้ง ใช้เวลาพ่นเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้งนะครับก็คือพ่นครั้งที่ 1 ก็นับไปอีกประมาณ 5-7 วันก็พ่นครั้งที่ 2 ทำแบบนี้เนี่ย 4-5 ครั้งนะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์เทเนบริโอนิสนะครับใช้อัตรา 80-100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับฉีดพ่นหรือราดรดลงดินก็ได้นะครับ 5-7 วันต่อครั้งนะครับถ้าระบาดรุนแรงก็ใช้อัตรา 100-200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรได้นะครับอันนี้เป็นอัตราการใช้ของพวกเชื้อ BT นะครับ เชื้อ BT มีข้อควรระวังอะไรบ้างที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องระวังนะครับ ข้อควรระวังก็คือการพ่นเชื้อ BT เนี่ยจะต้องใส่สารจับใบด้วยเพราะว่าการพ่นลงไปเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีสารจับใบ BT มันจะไหลลงข้างด้านล่างมันจะไม่อยู่เกาะอยู่กับใบพืชถ้ามันไม่เกาะอยู่กับใบพืชนั่นก็หมายความว่าเวลาหนอนมันออกมากินเนี่ยมันก็ไม่ได้กินเชื้อ BT เราก็เสียเวลาเปล่าในการพ่นนะครับเพราะนั้นการพ่นเชื้อ BT ควรใช้สารจับใบในการฉีดพ่นไปด้วยนะครับ 2. ควรพ่นเวลาเย็นแดดร่มลมสงบนะครับพี่น้องเกษตรกรจะต้องเข้าใจลักษณะของหนอนก่อนนะครับถ้าสังเกตดูไม่ว่าผักชนิดใดหรือพืชชนิดใดก็ตามนะครับ หนอนเนี่ยจะออกมากินใบพืชใบผักของเราในตอนเวลากลางคืนหรือช่วงพลบค่ำมันจะเริ่มออกมาเพราะนั้น เหตุผลง่ายๆก็คือฉีดให้ถูกช่วงที่หนอนออกมากินนั่นเองก็คือช่วงเย็นๆหรือแดดร่มลมสงบนะครับถามว่าทำไมฉีดช่วงเช้าได้ไหมก็หนอนมันไม่ได้มากินอาหารตอนช่วงเช้าช่วงเช้ามันก็อยู่หลบตามใบบ้างลงดินบ้างนะครับแล้วแต่หนอนชนิดไหนเพราะนั้นการฉีดช่วงเย็นดีที่สุดนะครับ ต่อมาก็คือการเก็บรักษาเชื้อ บีที เนี่ยทำยังไงนะครับ การเก็บรักษาเชื้อ บีที หลังจากที่เรา ใช้แล้วนะครับก็เก็บในที่เย็นที่แห้งไม่ถูกแสงแดดและปิดฝาให้สนิทนะครับ ถามว่าทำไมไม่ให้ถูกแสงแดดเพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เป็นสิ่งที่มีชีวิตชนิดหนึ่งที่เราต้องระวังในการใช้เพราะนั้นนอกจากการฉีดเนี่ยในช่วงเย็นแล้วเนี่ย เพราะว่าหลีกเลี่ยงการกระทบกับแสงแดดนั่นเองถ้าฉีดช่วงเช้านอกจากหนอนไม่มากินใบผักช่วงเช้าแล้วเนี่ยยังทำให้เชื้อ บีที เนี่ยตายเนื่องจากกระทบกับแสงแดดนั่นเองนะครับ ช่วงเวลาการพ่นเนี่ยเราจะใช้ช่วงเวลาไหนในการพ่นนะครับ คำแนะนำนะครับอันนี้เป็นของกรมวิชาการเขาก็แนะนำไว้ว่าช่วงเวลาพ่นนี้คือช่วงเย็นก็ประมาณสัก 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3เป็นต้นไปแต่อันนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ถ้าในช่วง 15 นาฬิกาเนี่ยยังมีแสงแดดที่ร้อนจัดอยู่เราก็ไม่ควรพ่นนะครับ ถ้าช่วงไหนที่แดดร่มลมตกหลังจาก 15 นาฬิกาไปแล้ว 4 โมงเย็นหรือ 5 โมงเย็นเนี่ยเราก็สามารถพ่นได้ก็คือพยายามอย่าให้เชื้อ บีที ในเวลาพ่นเนี่ยถูกแสงแดดให้มากเพราะมันเป็นอันตรายต่อเชื้อนั่นเองนะครับ เชื้อ บีที ขยายแบบไหนได้บ้างมาดูวิธีการขยายเชื้อ บีที กันนะครับตัวนี้นะครับนำมาจากงานวิจัยของสวก.นะครับอุปกรณ์ที่เขาใช้ก็มีถังขนาด50ลิตรตู้ปลา1อันนะครับปั๊มลมตู้ปลา1อัน3หัวเชื้อ บีที เนี่ย500 ซีซีน้ำเปล่า40ลิตรนมข้นหวาน4กระป๋อง น้ำตาล2กิโลและไม้สำหรับคนนะครับมาดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำก็คือนำถัง50ลิตรมาตั้งไว้ก่อนนะครับเติมน้ำ20ลิตรลงไป เทเชื้อ บีที 500 ซีซีลงไปนะครับ นมข้นหวาน2กระป๋องเทลงไป คนให้เข้ากันแล้วก็เทน้ำ20ลิตรลงไปอีกแล้วก็คนอีกรอบนะครับ จากนั้นพอคนเสร็จปั๊บเราก็เอาปั๊มลมเนี่ยไปเติมอากาศในถังเพราะว่า บีที มันต้องการอากาศนั่นเองนะครับ ทำแบบนี้ปิดฝาถังทิ้งไว้3วันนะครับเมื่อครบ3วันปั๊บเปิดฝาถังออกนะครับแล้วก็เติมกากน้ำตาลใส่2กิโลนมข้นหวาน2กระป๋องอีก2กระป๋องนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันใส่ปั๊มลมเติมอากาศเข้าไปอีกนะครับอีก3วันพอครบ3วันปั๊บ ปิดปั๊มลมพอแล้วนะครับกระบวนการนี้พอแล้วจากนั้นเราก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ หากการเก็บรักษาวิธีนี้นะครับสามารถเก็บในที่ร่มได้ประมาณ 3-6 เดือนหลังจากนั้นก็จะเสื่อมฤทธิ์ลงเรื่อยๆนะครับอัตราการใช้ก็ประมาณในนาข้าวนะครับ 60-80 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นในทั่วใบข้าวในช่วงเวลาเย็นและไม่ควรฉีดพ่นพร้อมกับสารเคมีเพราะสารเคมีบางตัวเนี่ยผสมได้ต้องพ่นทันทีนะครับ แต่บางตัวเนี่ยผสมปุ๊บ BT เนี่ยเสื่อมฤทธิ์เลยทันทีก็มีนะครับเพราะนั้นความรู้เรื่องสารเคมีก่อน พ่นร่วมกันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องรู้นะครับถ้าหากไม่รู้เรื่องสารเคมีนะครับมีความรู้ไม่รู้ว่าสารตัวไหนผสมได้เนี่ยควรพ่นแยกนะครับ ครับจากที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้พี่น้องเกษตรกรสามารถไปดูได้ใน YouTube นะครับก็คือการขยายเชื้อ BT กำจัดหนอนในนาข้าวโดยสวก.นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ในด้านล่างคลิปให้ดูนะครับอธิบายรายละเอียดได้ชัดเจนมากนะครับ มาดูกันว่าเชื้อ BT ที่เราขยายเองแบบเป็นผงเนี่ยเรานำมาขยายกับแบบน้ำเนี่ยเวลาไปพ่นเนี่ยแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะครับขอนำงานวิจัยนะครับของกลุ่มกีตะและสัตววิทยา สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชของกรมวิชาการเกษตรนะครับของคุณสมชัยคุณอิสเรศคุณภัทรพรนะครับก็ขอขอบพระคุณทั้ง3ท่านนี้เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ทำงานวิจัยนี้ไว้ คือการศึกษาประสิทธิภาพของเชื้อแบคทีเรีย BT นะครับด้วยวิธีการผลิตต่างๆนะครับ สิ่งที่เขาดำเนินการก็คือ 1 ปั๊มลมแบบเดียวกันที่ผมกล่าวมานะครับอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับต่างๆเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วัตถุดิบที่เพาะขยายเชื้อได้แก่พวกหางนมนมข้นหวานน้ำมะพร้าวชานอ้อยอบแห้งรำข้าวฟ่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และข้าวสุกอันนี้ในการทดลองนะครับ อุปกรณ์ก็มีถ้วยแก้วกระบอกต่างๆที่ใช้ในกระบวนการวิทยาศาสตร์ของเขานะครับ5ก็คือเชื้อแบคทีเรียนะครับก็คือ BT นั่นเองสายพันธุ์เคอร์สตากี้นะครับยี่ห้อพวกเดลฟินนะครับแล้วก็เปรียบเทียบระหว่างเชื้อ BT ทั่วไปตามท้องตลาดก็คือพวกพลายแก้วที่เราซื้อกันนะครับตัวที่6ก็คือหนอนกระทู้หอมวัยที่2ที่เขานำมาทดสอบในตัวนี้นะครับไปดูกันว่าผลการทดลองจะเป็นยังไง ผลการทดลองเนี่ยเป็นจำนวนและเปอร์เซ็นต์การตายของหนอนกระทู้ผักวัยที่2นะครับ กรรมวิธีเขาก็หลายวิธีนะครับประมาณ10วิธีวิธีแรกนำน้ำมะพร้าวบวกไข่ไก่บวกเชื้อ BT นะครับ2ใช้น้ำมะพร้าวอย่างเดียว3นมข้นหวานอย่างเดียว4ใช้หางนม5ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์6ใช้ข้าวฟ่าง7ชานอ้อยบวกรำ8ใช้ข้าวสุก9เชื้อ BT ที่เป็นแบบสำเร็จรูปแบบน้ำเนี่ยยี่ห้อเดลฟินที่เขานำมาทดสอบ10แบบน้ำกลั่นนะครับ อัตราที่ใช้นะครับก็ประมาณ200มิลลิลิตรต่อน้ำ20ลิตรบางตัวก็ใช้101บางตัวก็ใช้150บางตัวก็ใช้80ซีซี ต่อน้ำ20ลิตรนะครับตัวที่เป็นสำเร็จรูปเนี่ยเขาจะใช้น้อยกว่าเพื่อนประมาณ80มิลลิลิตรหรือซีซีต่อน้ำ20ลิตรนะครับ มาดูเปอร์เซ็นต์การตายของหนอนนะครับถ้าน้ำมะพร้าววิธีแรกบวกไข่ไก่บวก BT เนี่ยตายประมาณ 16.7% น้ำมะพร้าวอย่างเดียว 2% นมข้นหวาน 3.3% หางนม 3.3% ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ 36.7% ข้าวฟ่าง 3.3% ชานอ้อยบวกรำ 6.7% ข้าวสุก 13.3% เชื้อ BT ที่สำเร็จรูปที่เราซื้อมายี่ห้อเดลฟินนะครับ ตาย 100% นะครับน้ำเนี่ยไม่ตายเลยนะครับถ้าน้ำปกติไม่ตายเลย เพราะนั้นผมทำดาวไว้3อันนะครับแดงน้ำเงินเขียวเนี่ยแดงเนี่ยเชื้อ BT พวกเดลฟินเนี่ยนะครับยี่ห้อเดลฟินเนี่ยที่เขานำมาทดสอบ ตาย 100% นะครับแต่ถ้ารองลงมาอันดับ2ตายดีก็คือ เลี้ยงในข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับตายประมาณ 36.7% และก็เป็นอันดับ 3 ก็คือน้ำมะพร้าวบวกไข่ไก่บวกเชื้อ BT ตายประมาณ 16.7% และก็ต่ำที่สุดรู้สึกว่าจะเป็นในน้ำมะพร้าวขยายน้ำมะพร้าวเวลาไปพ่นเนี่ยตายประมาณสัก 2% คือหนอน100ตัวก็ตาย2ตัวประมาณนั้นแหละนะครับ อันนี้แสดงให้เห็นว่าถ้าใช้ใน ปริมาณเนี้ยนะครับที่เขาทดสอบเนี่ย ถ้าเป็นแบคทีเรีย BT ที่เราซื้อมาสมมติมันจะตายดีกว่าเพื่อนนะครับจะได้ดีกว่าเพื่อนแต่ถ้าเป็นเราขยายอย่างอื่นเนี่ยค่าในข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็จะตายดีกว่าประมาณ 36.7% อันนี้เป็นงานทดลองนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่านะครับเราจะซื้อเชื้อแบบน้ำเนี่ยมาฉีดอย่างเดียวเราก็จะขยายไม่ได้นะครับ คือแบบนี้เขาใช้อัตรานี้ ต้องขอเรียนอย่างหนึ่งนะครับเขาใช้อัตรานี้เนี่ยมันตายดีก็จริงแต่ถ้าเรา ขยายในพวกนมข้นหวานมะพร้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยถ้าเราอยากให้ ตายในอัตราเดียวกันกับเชื้อ BT พวกนี้นะครับ เราก็จะไปคำนวณเปอร์เซ็นต์การตายเท่านี้ใช้อัตราเท่านี้เช่น ถ้าอยากให้เลี้ยงในข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยตายถึงประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากอัตรา200 ซีซีหรือมิลลิลิตรต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ยเราก็เพิ่มเป็น400 ซีซีก็ได้เพราะ BT เนี่ยฉีดพ่นไปเนี่ยไม่ได้กระทบต่อพืชนะครับแถมดีก็คือมันจะทำให้หนอนเนี่ยมีโอกาสกินเชื้อได้มากขึ้นนะครับ แต่ปกติแล้วก็ใส่ประมาณ 2-3 เท่าก็พอนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับเชื้อแบบน้ำชนิดเหลวที่ซื้อมาเนี่ยจะให้ประสิทธิภาพดีกว่าที่เราไปขยายอย่างอื่น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะซื้อแบบที่แบบน้ำมาใช้เลยการขยายเราก็ใช้ได้ใช้อัตราที่เพิ่มมากขึ้นกว่าที่เขาระบุในฉลากจึงจะทำให้ประสิทธิภาพการตายเนี่ยมันใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการปรับใช้เฉยๆนะครับ เชื้อ BT สามารถควบคุมหนอนชนิดใดได้บ้างนะครับ ตัวนี้นำมาจากกรมเสริมเกษตรและกรมวิชาการเกษตรก็คล้ายๆกันอันเดียวกันนั่นแหละนะครับอย่างแรกก็คือหนอนใยผักหนอนคืบกระหล่ำหนอนกระทู้ผักหนอนกระทู้หอมหนอนเจาะสมอฝ้ายหนอนด้านกินใบส้มหนอนแปะใบส้มหนอนเจาะลำต้นข้าวโพดหนอนแก้วส้มหนอนกินสนสามใบหนอนหัวดำมะพร้าวนะครับจึงอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่หลักๆนี้ก็ทดลองมาก็ประมาณนี้นะครับแมลงหนอนศัตรูพืชที่เขาสามารถทำลายได้นะครับ เชื้อ BT เนี่ยมีวิธีการใช้แบบไหนนะครับ การใช้ของเชื้อ BT ตัวนี้นำมาจากกรมวิชาการเกษตรนะครับสิ่งแรกที่พี่น้องเกษตรกรถ้าไปซื้อเชื้อ BT นะครับควรต้องดูอย่างแรกก็คือข้อ 1 อ่านฉลากนะครับว่าเชื้อที่เราซื้อเนี่ยเป็นสายพันธุ์ไหนเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีความสามารถในการกำจัดศัตรูพืชเนี่ยแตกต่างกันและแมลงศัตรูพืชที่เราต้องการกำจัดเนี่ย มันกำจัดได้หรือเปล่านะครับ 2 เชื้อ BT เนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิตการพ่นให้ถูกรังสี UV หรือแสงแดดทำให้เชื้อ BT เนี่ยเสื่อมประสิทธิภาพลงหรือตายได้เพราะนั้นการพ่นเนี่ยต้องพ่นในช่วงเย็นนะครับเพราะเป็นการลดกระทบกับแสง UV ทำให้ประสิทธิภาพของ BT เนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับ 3. แมลงศัตรูผักบางชนิดเช่นหนอนใยผักเนี่ยมันจะอาศัยอยู่ใต้ใบ เพราะนั้นการพ่น BT เนี่ยนอกจากพ่นบนใบแล้ว ถ้าเป็นหนอนใยผักต้องพ่นใต้ใบด้วยนะครับ เพราะมันอยู่ใต้ใบนั่นเอง 4. การปรับหัวฉีดพ่นเนี่ยให้มีละอองเล็ก จะช่วยให้การเกาะผิวใบพืชเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็คือ ถ้ามันเกาะได้ดี BT ก็เกาะได้ดี โอกาสที่หนอนจะมากินก็ดีไปด้วยนะครับ ข้อ 5 ควรผสมสารจับใบในการพ่น BT ทุกครั้ง คือสารจับใบสำคัญนะครับ ถ้าไม่พ่นก็คือถ้ามันไหลลงมาลงสู่ดินเนี่ยมันก็อยู่ในดิน โอกาสที่หนอนจะกินไม่มีเลย ถ้าเราพ่นนะครับผสมสารจับใบเนี่ยมันก็จะจับอยู่บนใบ โอกาสที่หนอนจะมากินก็มีเยอะนะครับ 6. การพ่นเชื้อ BT เนี่ยควรพ่นเมื่อสำรวจพบหนอนเป็นตัวเล็กในวัยที่ 1-3 นะครับ คือตามที่ผมกล่าวมานะครับ BT จะกำจัดหนอนได้ดีก็คือช่วงระยะหนอนวัยที่ 1-3 แต่ถ้าระยะที่หนอนตัวแก่วัยที่ 4-5 เนี่ยได้บ้างแต่ก็ไม่มากคือเล็กน้อย ถ้าจะให้ดีที่สุดคือพอออกจากไข่มาเนี่ยวัยที่ 1 2 3 เนี่ยนะครับจะกำจัดได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ 7 ไม่ควรผสมเชื้อ BT เนี่ยกับสารกำจัดเชื้อราทุกชนิดนะครับ เนื่องจากถ้าผสมกับ BT จะทำให้ BT เสื่อมสภาพได้ ก็คือมันไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ควรเลี่ยงพวกสารที่กำจัดเชื้อราทุกชนิดนะครับ 8. เนื่องจาก BT เนี่ยออกฤทธิ์ได้ช้าประมาณ 2-3 วันถึงจะเห็นผลนะครับ ดังนั้นถ้าอยากให้อัตราการตายของพวกหนอนสูง เช่น ถ้าเราอ่านฉลากเขาแนะนำว่า 20 ถึง 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร อย่างเงี้ยนะครับ หรือ 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เราก็เพิ่มเป็น 200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรก็ได้ ในกรณีที่เราขยายเองเนี่ยยิ่งถูกนะครับ เราสามารถใช้ได้เยอะเท่าไหร่ก็ดีนะครับ แต่ก็ประมาณสัก 2-3 เท่าก็พอนะครับ จะทำให้แมลงเนี่ยหรือหนอนแมลงเนี่ยมีโอกาสกินเชื้อ BT ได้มากขึ้น และโอกาสตายก็ตายมากขึ้นและเร็วขึ้นด้วยนะครับ ข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายหากพบการระบาดของแมลงรุนแรงหรือหนอนรุนแรงนะครับ การใช้เชื้อ BT เนี่ยควรพ่นติดต่อกันประมาณ 3 ครั้งทุกๆ 3-4 วันก็คือพ่นครั้งที่ 1 นับไป 3-4 วันก็พ่นครั้งที่ 2 ทำแบบนี้ประมาณ 3 ครั้งนะครับ ถ้าหากมีการระบาดรุนแรงนั่นเองนะครับ ผสมสารเคมีกับ BT ได้หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามนะครับ คำตอบก็คืออันนี้ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ถ้าคุณจะผสม ถ้าท่านจะผสมกับสารเคมี ผสมปุ๊บนะครับ คือผสม BT แยกไว้ก่อนส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ผสมสารเคมีแยกไว้ก่อนส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นนำ2ตัวนี้มาผสมกัน แล้วก็พ่นทันทีนะครับ เว้นสารเคมีที่มีกลิ่นเหม็นมาก ไม่ควรผสมกับ BT ทำให้ BT ตายและเสื่อมประสิทธิภาพได้ จากคำถามนี้จากคำตอบนี้ครับ ผมก็มองว่าอย่างนี้นะครับ ไม่ควรผสมกันเนื่องจากพี่น้องเกษตรกรหลายท่าน ยังแยกสารเคมีออกว่าตัวไหนผสมได้ ตัวไหนผสมไม่ได้ ถ้าดีที่สุดนะครับ ควรแยกผสม ถ้าผสมกันไปแล้ว สารเคมีมันทำลาย BT นั่นหมายความว่าคุณจะฉีดเปล่า เพราะนั้นการพ่นเนี่ยควรพ่นแยกกันจะดีกว่านะครับ เชื้อ BT ผสมฮอร์โมนได้หรือเปล่านะครับ คำตอบคือสามารถผสมได้โดยเฉพาะฮอร์โมนที่เราทำเอง น้ำหมักนม น้ำหมัก กรดอะมิโนพวกนี้นะครับ น้ำหมักฮอร์โมนไข่พวกนี้สามารถผสมได้และมันเป็นอาหารของ BT ด้วย แต่ถ้าเป็นฮอร์โมนชีวภาพเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องผสมดูได้ว่ามันผสมได้หรือเปล่า เชื้อ BT ผสมกับปุ๋ยเกล็ดได้หรือเปล่านะครับ ขอย้ำนะครับ ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยก็สามารถผสมได้ผสมแยกก่อน แล้วก็ค่อยนำมาผสมกันแล้วก็พ่นทันทีนะครับ แล้วอย่าทิ้งไว้นานนะครับถ้าทิ้งไว้นานเนี่ย BT ก็สามารถเสื่อมสภาพได้ ถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาก็ผสมได้แล้วก็พ่น แต่ถ้าเราคิดว่าเรามีเวลาถ้าจะดีที่สุดก็คือพ่นแยกกันจะดีกว่านะครับ คำถามต่อมาผสมกับเชื้อ Bacillus subtilis หรือ BS ที่ใช้กำจัดเชื้อแบคทีเรียกับราโรคพืชได้หรือเปล่านะครับ คำตอบคือไม่ควรผสมหรือผสมไม่ได้นั่นเอง เพราะ BS Bacillus subtilis เนี่ยผลิตสารกำจัดนะครับ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะครับ แล้วก็เชื้อรารวมทั้ง BT ด้วย ถ้าผสมกันมันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนั่นเอง ควรแยกนะครับ ไม่ควรผสม เชื้อ BT ผสมกับไตรโคเดอร์มาได้หรือเปล่านะครับ คำตอบง่ายคือไม่ควรผสม เพราะ2ตัวนี้นะครับหลายรายงานมันเป็นปฏิปักษ์กันนะครับ ปฏิปักษ์กันคือถ้าผสมไปด้วยกันมันยับยั้งซึ่งกันและกัน พอฉีดไปก็ไม่มีประสิทธิภาพอะไรนะครับ เชื้อ BT ราคาตามท้องตลาดเนี่ยมีราคาไหนบ้าง ด้านซ้ายเป็นแบบน้ำนะครับ ราคาประมาณสัก 550ถึง650 อันนี้แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ บางยี่ห้อก็จะแพงกว่านี้ อันนี้แบบใช้ได้เลยนะครับ หรือจะไปขยายก็ได้เช่นเดียวกันแบบนี้นะครับ ด้านขวามือเป็นเชื้อ BT ชีวภาพที่เป็นแบบผง แบบนี้เนี่ยนำไปขยายได้ดีนะครับ สองแบบนี้ถ้าใครนะครับไม่สะดวกก็ใช้แบบน้ำก็ได้ มีต้นทุนนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าแบบขวาเนี่ยถ้าใครมีเวลาเยอะสวนใหญ่ๆเนี่ยเขาจะใช้แบบขยายนะครับเขาจะไม่ค่อยใช้แบบน้ำเพราะแบบขยายในหนึ่ง ประสิทธิภาพมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ อัตราการทดสอบเนี่ยถึงแม้ว่าแบบน้ำในแบบผสมเนี่ยจะตายดีกว่าในอัตราใกล้เคียงกันนะครับ เราก็สามารถเพิ่มปริมาณในการผสมให้อัตราการตายมันสูงขึ้นได้นะครับ แล้วการขยายเองได้ทั้งความรู้ได้ทั้ง ความ สามารถเทคนิคใหม่ๆนะครับ แล้วก็ใช้เนี่ยเราก็ประหยัดต้นทุนเราได้ด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเชื้อ Bacillus thuringiensis หรือเชื้อ BT ที่พี่น้องเกษตรกรใช้ในการกำจัดหนอนปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์พวกไอซาวายเคอร์ซากิแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์ที่3นะครับ จริงๆ BT เนี่ยมีหลายสายพันธุ์มากทั่วโลกนะครับ แต่บ้านเราก็มีประมาณ 2-3 สายพันธุ์นี่แหละนะครับ การกำจัดหนอนที่ดีที่สุดคือวัยช่วงที่ออกจากไข่มานะครับวัยประมาณ 1-3 วัยที่ 4-5 เนี่ยเขาใช้ได้บ้างแต่กำจัดได้ไม่มาก ถ้าเป็นแมลงนี่ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้กำจัดได้เพราะในช่วงหนอนหรือลูกน้ำสามารถได้แมลงนี้ไม่ได้ ส่วนแมลงเนี่ยมันจะมีเชื้อตัวหนึ่งชื่อว่าราเขียวพวกเมตาไดเซียมสามารถกำจัดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปถัดไปกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขยันก็ให้ทำขี้เกียจก็ให้ทำถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ก็ต้องทำวันไหนเลิกกินข้าวแล้วนั่นแหละจึงค่อยเลิกทำ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ